บัดนี้ที่เว้าเลี้ยงหลวงพ่อขี้ไก่ปูทูฟัง มีวัดอยู่วัดหนึ่งบาดมีหลวงพ่อกับเณรน้อยเด้อยู่นำกันสององค์ พระลูกวัดสิกนี่จากตั้งแต่ออกพรรษาพุ่นน่ะล่ะ อยู่นำกันง้อมๆแง้มๆแต่ว่าก็ป้องๆแป้งๆคือเขาแล้วบ่เคยถือกันอืม มักแกล้งมักหยังกันหลวงพ่อบัดเลี้ยงไก่ไว้เณรน้อยก็โอ้บ่มักไก่ สันจังหันแล้วหลวงเดียวหลวงพ่อก็มักเข้าแต่ในบ้านบัดนี้ ถิ่มแต่เณรน้อยไว้อยู่วัดอยู่ว่า เณรน้อยก็ดูดิเณรกันเลย ล้างถ้วยล้างจานอ่านหนังสือหนังสือก็ขยันมันเพียรอยู่วันต่อไปพ่อแม่สมพ่อสมแม่มาฝากไว้กับหลวงพ่ออยู่ดอก พ่อตั้งแต่ มื้อนั้นละบัดนี้ สันจังหันแล้ว หลวงพ่อที่เข้าไปในบ้านเลยสั่งเณรน้อยว่าน้อยไอ้น้อยท่าน ข่อยที่เข้าไปในบ้านเด้มื้อนี้ เจ้าเบิ่งกุดเด้ออย่าให้ไก่ขึ้นขี้ใส่กุด ข่อยที่เข้าไปในบ้านจะข้าวก่อน ครับท่านเณรน้อยก็เลย บอกเณรน้อยแล้วหลวงพ่อก็เข้าไปในบ้านตัว ลางเที่ยก็สันเพี้ยนในบ้านเด้หลวงพ่อก็เลยปล่อยเณรน้อยอยู่ผู้เดียววันต่อไป พอแต่พอหลวงพ่อไปแล้วแล้วบัดเณรน้อยก็ สำคัญอยู่เด้ บ่ไล่ไก่แบบไปหา นอนเว้นเสยหาปูสาดนอนน้ำห่มไม้เสย พอแต่หอดย่ำหลวงพ่อกลับมาหอดวัด ขึ้นมากุฏิโอ้ยขี้ไก่ยังก็เต็ม แป้น ห่วยนั่น นี่หน่อยมันบอกบ่ได้ย้อนตัวนี่ท่าน ไปอยู่ไสล่ะเฮ้อท่าน น้อยน้อยท่านลงมาซองหา พูดแล้วบาดนี้ พอแต่เห็นแล้วก็ลากคอมาโอ้ยเบิ่งเนี่ยเป็นหยังนี่ท่าน เจ้านี่ใส่บ่ดำบ่แดงเลยใส่ให้ไล่ไก่ไล่กานี่แหมท่าน ไก่ขี้ไก่แป้นนี่เต็มเลยนี่ท่านเมียนเมียนเมียนท่าน บอกเณรน้อยเมียนขี้ไก่เณรน้อยก็ ผมก็ไล่ได้ล่ะนั่นโอ้ย เณรน้อยก็เมียนขี้ไก่ตัวมือนั่น หลวงพ่อก็โอ้ยคันมือนะ ขี้ใส่อีกคอยที่ให้เจ้าเลี้ยท่าน ย่ำมืออื่นมาบ่านี่ คือเก่าหลวงพ่อที่เข้าไปในบ้าน สั่งเณรน้อยน้อย คอยที่เข้าไปในบ้าน มื้อนี้คันปล่อยให้ไก่ขึ้นฉี่ใส่กุดว่าคอยที่ให้เจ้าเลี้ยกินเด้อท่าน ครับมาท่าน ให้ไล่ไก่ดีๆท่าน ข่อยกลับมากันมีขี้ไก่เลย ใจเลี่ยแน่นอนล่ะเจ้าครับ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 อันนี้น้อยก็เลยผมสิไล่ไก่ครับนั่นว่าแล้วหลวงพ่อก็ย่างไปในบ้าน เณรน้อยพอตอนหลวงพ่อไปวิทย์ก็ คิดวางแผนแล้วคือติแกล้งหลวงพ่อ เฮ็ดจังไดน้อ มึงเด้อหลวงพ่อนี่นั่น แก้เผ็ดหลวงพ่อคักๆมื้อนี้นั่น คือวางแผนในใจโดนเติบกับอืมได้การเลยบ้านนี้เณรน้อยว่า วางแผนได้กะ เฮ็ดขี้ไก่ปลอมแล้วบ้าน หาน้ำอ้อยมาเฮ็ดคือขี้ไก่นี่ หยอดไฟน้ำแป้นล่ะ หยอดไว้คือแท้ๆดอก พอแต่เฮ็ดแล้วแล้วก็ไปนอนน้ำทานอนขาขืนห่างกอกกอกเสียนะ หอดยามหลวงพ่อกลับมาบ้านเนี่ย ขึ้นไปถึงศาลา ขี้ไก่เต็มอยู่ขี้ไก่ปลอม แม่งบ้านนี้มัน บอกว่าดำบ่แดงคือคักแท้แน่น้อยนี่เฮ้อ อยู่ไสล่ะเฮ้อนั่น ลงไปหาแน่น้อยน้อยอยู่ไสนี่เฮ้อนั่นไปเห็นนอนเฉยอยู่ มากอกฟาดหัวพัง เฮ้ยเมียนขี้ไก่เจ้าท่านไปเลี้ยท่าน จังใดมันบ่ได้ละมื้อนี้ท่านเลี้ยอย่างเดียวเจ้าท่านเว้ากันไว้ว่าจังใดท่าน กินกินท่านเณรน้อยก็ว้ายหลวงพ่อศูนย์เด้ กินเจ้ากินขี้ไก่ละมื้อนี้ท่านเณรน้อยก็ครับมันนั่นก้มลง เลี้ยขี้ไก่แล้วหลวงพ่อคุ้มให้เลี้ยขี้ไก่ แนวขี้ไก่ปลอมเนาะเข้าแผนเณรน้อยเณรน้อยก็เลี้ยกินนะท่าน เลี้ยไปเลี้ยไปอ่ะใกล้สิเบิดทุกกองแล้วหลวงพ่อก็สงสัยแต่ห่วย มันคือบ่ เหม็นคือบ่มีหยังว่าท่านมันคือจังเป็นตาแซ่บแต่ท่านเณรน้อยไว้แซ่บแล้วหลวงพ่อท่านซิเบิ่งแม่ท่าน หลวงพ่อไถเบิ่งกันน่ะท่านแต่มาซิเบิ่งฮึมท่าน มันอีหลีแต่ละหน่อยท่าน วายท่านเอาจังซี่เด้อท่าน มื้ออื่นนี่เจ้าปล่อยให้มันฉี่ใส่หลายๆโลดท่าน บ่ต้องไล่เด้อท่าน เดี๋ยวข่อยกลับมาข่อยสิกินดอกท่านเจ้าจะกินนี่จากข่อยเด้อจะกินเบิดก่อนข่อยเด้อ ครับท่านผมสิจงไว้หลายๆครับนั่น ยามมื้ออื่นมาหลวงพ่อเข้าไปในบ้านอีกว่านี่ ถ้าป่านนั้นก็ บ่ลืมสั่งเณรน้อยเด้ย้ำเด้ บอกเณรน้อยอย่าไล่ไก่ พ่อแต่หลวงพ่อมาแล้วบาดนี้ลูบปากเปื่อยสบายแล้วมื้อนี้ว่าท่าน ขี้ไก่ก็เตรียมเดินวัดขี้ไก่อีหลีเด้มื้อนี้ หลวงพ่อขึ้นไปก็ แต่ขี้ไก่ เณรน้อยขึ้นมาจอบเบิ่งต่อ กินแน่กินแน่กินแน่ กินแล้วกินแล้วเณรน้อยก็เสีย หลวงพ่อกินขี้ไก่ไป ถ้าที่ฮู้ว่าขี้ไก่ว้ายขี้ไก่นั่นโอ้ยหาเว้ยขี้ไก่ตัวนี้ไอ้ขี้ไก่อีหลีตายแล้วน้อยน้อยนั่นตักน้ำมาให้แล้วหักแตกหักแตกว้ายเอื้อเอื้ออยู่หลวงพ่อหักว่า ไล่ขี้เพี้ยออกแล้วหลวงพ่อบัด เณรน้อยก็หัวกัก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 ท่าที่ฮู้น้อยท่าน แล้วเณรน้อยเจ้าโมเจ้าเจ้าเด้อท่าน ไล่ขาแน่นหน่อยเลยบ้านี้โอ้มึงต่อยกันเหรอท่านผมไม่ได้เห็นเลยหลวงพ่อผมไม่ได้เฮ็ดขี้ไก่อีหลีท่านผมไม่ได้เฮ็ดผมไม่ได้เฮ็ดท่าน เอามึงต่อยกันเด้อท่านไล่ขาแน่นหน่อยอ้อมวัดอยู่บ้านแน่นหน่อยก็โอ้ย จนว่าไทบ้านเขามาห้ามพุ่นแหล้วจังเศร้าเอ้า เลี้ยงหลวงพ่อขี้ไก่โปจบ